Win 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 ยาวๆเลย23 win ติดขอร้อง นี่นะครับ deck ที่ใช้นะครับ เจ้าเฮอร์กิตนะครับใส่สีทองหรือสีม่วงก็ได้เหมือนกันนะครับเปอร์เซ็นต์เพิ่มเลือดก็คือ 50% นะครับแต่ถ้าเป็นม่วงก็จะเพิ่ม 40% นะครับถ้ามีทองก็ดีใส่ไปเลยครับส่วนการ์ดก็เป็น ทุกอย่างก็จะมาสังเวยให้กับเจ้างูไฟนะผมนี่การ์ดของเดโมมอวะ ยิ่งมันสังเวย monster ฝั่งตรงข้ามหรือว่าฝั่งเรานะครับมันจะยิ่งเก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนี่ ไปดูนะพอยิงไปปุ๊บ มันก็จะแบบว่าโผล่ขึ้นมา3หัวนะครับต่อมา เก่งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพราะที่จะแทงดีนะครับบวกกับ เอ็กโคของเฮอร์กิตนะครับมันจะบวกเลือดเวลาเลือดมันน้อยๆนะ 50% มันจะเด้งเลือดขึ้นมานะครับนี่ 28% นะครับพอเลือดมัน down ลงนะ ก็เก่งมากครับแต่ว่าเอาไปคู่กับ deck อัศวินก็เก่งเหมือนกันนะแต่ถ้าเรายิ่งมีฮิวนะครับวางฮิวหรือว่าฮิวเสริมเข้าไปก็ได้นะครับแทนได้นะแต่ระเบิดควรที่จะมีครับเพราะว่ามันจะเร่ง damage ให้เราแบบอย่างมากนะครับตัดก็ควรที่จะมีนะ ถ้าไม่ติดอะไรเอาระเบิดเอา ฮิวมาไว้นี่ก็ได้ครับหรือเอามาแทนตุ่นก็ได้ แทนได้เหมือนกันครับตุ่นไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะเพราะว่าเราแบบว่า คือเซตแล้วก็รอ เซตสังเวยนะให้สังเวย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 ไปซะมากกว่านะครับใช้นี่ก็ได้นะครับใช้แทนได้นะใช้แทนได้นะครับใช้อย่างนี้ก็ได้ครับนี่ ถ้ารีบจบเกมก็ใช้แบบนี้นะครับถ้าจะรีบแบบสแปมรัวๆก็ใช้อย่างนี้คือเราจะใช้เลือด monster เลือดเพื่อนที่มันเยอะๆไว้นะครับเพื่อที่จะให้สังเวยงูให้มันตัวใหญ่ไวๆนะครับยิ่งมันตัวใหญ่ยิ่งเก่งนะ สามหัวมันก็จะเก่งขึ้นนะผมเอ้า แบบนี้เลย สังเวยขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้จะเพิ่ม ประมาณนี้ครับเก่งเก่งการนี้ deck นี้คือค่อนข้างเก่งครับ ประมาณนี้เลย ส่วนใครที่มองหาร้านเติมเพชรอยู่นะครับก็ฝากร้านซีโก้กันด้วยนะครับเพชรราคาถูกกว่าเติมเองนะครับนี่เทียบราคากันได้นะครับเติมถูกปลอดภัยนะทุกคนลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับไปตามกันได้นะ ส่วนใครที่อยากได้ของขวัญอะไรซื้อตามเวลาก็มาเติมมาเปิดกันได้นะครับนี่มีเพียบเลยนะครับผมนี่ของกิจกรรมนะนี่โอ้ เพชรม่วงเพชรชมพูเพียบเลยใช้กันได้นะครับผมโอเคเราไปดูกันเลยครับทุกคนว่าผมจะเล่นยังไงบ้างนะครับก็จะเป็นคลิปนะ มา เกมนี้อาจจะเล่นสดให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ อาจจะเสียงเกมไม่มาว่ะ โอเค สวยโอเคเสียงเกมมาแล้ว รอครับรอ เรียกได้แล้วก็เรียกงูได้นะ เขาเรียกเร็วมากเลยนะหัวนี้
What do you want now?
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะรีบไปไหนนะ
You
Fiendfire.
รีบครับ รอครับรอมา ผมก็จะถอยลงมานะครับเดินนะครับพยายามเดินโซนอย่าให้มันอยู่กระจุกกันมากนะ เสร็จแล้วผมก็จะวางระเบิด เนี่ยเขาเคลียร์เขาเรียกว่าอะไรเขาใส่ skill ไปเยอะมากนะครับต้นเกมแต่ว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเราก็รอครับจังหวะนี้ผมไม่รีบเขาจะ มังกรมาเราไม่ต้องรีบนะครับเราเอาอันนี้เคลียร์ไปนะครับ อย่ากดแมงป่องวิ่งนะ ผมก็จะรอ skill เหมือนเดิมนะครับผม มา skill ต่อครับรอดูเขาเดินมาตรงนี้ผมก็จะกระเด็นเขาหน่อย ต่อได้ครับโนจะตายละ50 วิ <laughs> ตายแล้ว โดนงู เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบ่ แตกเลยยังไม่ทันเท่าไหร่ เด็กนี้ <laughs> ชนะยาวๆคือผมทำ20 win ติดไปแล้วนะครับอันนี้อาจจะอีกรอบหนึ่งอ่ะนี่ แต่ว่าได้ของมาแล้วครับไม่ได้ซีเรียสแพ้ก็นั่นแหละครับ win ยาวๆครับต่อจาก deck เมื่อวานนะครับ deck น้องเฮอร์ไมโอนี่ เนี่ยเราเจอ10 win ติดนะรอบนี้ จะเป็นยังไง ขอเพิ่มเสียงนิดนึงนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคน ใครมีอะไรที่อยากให้ลองทำก็บอกกันได้นะครับนี่มาอีกแล้ว ผมก็จะรอดูนะครับ ว่าเขาใช้ skill อะไร เราไม่รู้นะว่าเขาใช้ skill อะไร ก็เต้นยั่วไปก่อนเลยดอกแรก โอเคไข่
What do you want?
รวบไปเลยครับ
Now you're in trouble.
ให้ไข่ฟักมาเลยครับน่ากลัว
Fiendfire.
I'll get you for this.
มาครับไข่กับมังกรเจอกัน
Bombastic bomb.
จะเป็นไง
Cornish Pixie.
มา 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 <laughs> มังกร ว้าวมันตะบุก
Expulso.
ปุ้ง ดูมังกรตี เด้งดึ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 งยั่วยั่วโยยั่วจ้าสามหัวแล้ว เดี๋ยวมังกรสามหัวเอาแตกโอเคไม่เป็นไรครับไป เดี๋ยวไล่ต่อครับกำลังจะมาเมื่อกี้นี่ผมควรที่จะเคลียร์ระเบิดกล่องเขานะ มังกรมาอีกแล้วไอ้ เพิ่งตายได้ไหม ตายแล้วโอเคผมก็จะรอนะไม่รีบ จังหวะนี้ รอครับ เคลียร์กล่องออกด้วย ผลักออกไป
Fiendfire.
ผมจะรอให้เขาวางอันนี้นะครับ
Cornish Pixie.
มีไหม มีตัวอะไรโอเคมา
Together now. If we work together, we can't.
ขอด้วยดิ
We're in this together now.
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง มา นี่ เออ
That's not how you play wizard's chess.
รอครับ ผมจะรอผักออก
Incendio.
ไข่ไม่ฟักนะยูไข่ไม่ฟักนะ ไข่จะฟักได้ยังไงล่ะใช่ไหม แต่มาคงมาฟักคงฟักไข่
Me. Good luck.
เออไม่ได้
Cornish Pixie.
อ่ะเอาระเบิดออกครับเอิ่ม
Expulso.
เคลียร์ตรงนี้ นั่นแหละครับมังกรตามหัว เรียบร้อย
Fantastic Bomb.
เลือดจะเยอะอยู่เลย
Incendio.
อ้าวกดพลาดนะ ไม่เป็นไรครับรอ
Ventus.
พักไปตายครับ จ้าจ้า
Cornish Pixie.
เนี่ยเติม RP ยังแบบ การเรามันยังแบบชิวอะใช่ไหมล่ะ ใครที่ชอบ deck นี้ก็เอาไปเล่นก็ได้นะทุกคนเก่งเหมือนกันนะครับ เจอแบบ deck summon มังกรไข่มังกรมังกรก็ยังแบบชนะเห็นไหม อ่ะขออนุญาตดู deck เขาหน่อยนะครับ เนี่ยเห็นไหมการ์ดรอนเขาก็นำเรานะ <laughs> เวล8นะ อ่ะไข่มังกรมังกรเวล10นี่เวลเท่ากันนะเทียบ ไฟเวล9เท่ากัน ระเบิดเนี่ยเขานำผมอีก ไอตัวตุ่นเนี่ยนำอีกใช่ไหม การ์ดเรามีการ์ดทองแค่ใบเดียวนะก็เล่นได้แล้วเห็นไหม ชิวๆเลยส่วนรอนนี่เปิดได้นะครับผม เอากุญแจแดงไปเปิดได้ครับกิจกรรมนะทุกคนเห็นมันออกง่ายมากๆนะครับใครที่อยากได้รอนนะ ไปเอากันได้เลยครับไปตำกันได้เลยนะครับส่วนร้านเติมเงินก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะทุกคนใครอยากได้ การ์ดใหม่ๆอยากเติมราคาถูกๆนะครับ ไปอุดหนุนกันได้นะทุกคน ใครที่อยากให้ผมทำ deck อะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมก็จะมานั่งทำให้นะ 18 win ติดแล้ว <laughs> อันนี้เริ่มจาก10 win ติดหรือเปล่าไม่มั่นใจนะเดี๋ยวไปเปิดให้ดูนะครับผม deck นี้จะแพ้ deck พวก skill หมู่ครับ skill หมู่ skill ชิ่งแบบที่ผมแนะนำไป คลิปก่อนหน้านี้ของ น้องเฮอร์ไมโอนี่นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มั่นใจว่าจะลงวันไหนนะโอเคผมไม่รู้เหมือนกันนะอ่ะเขาเล่นผู้เสพความตายนะครับ รอครับรอ เมลี่ เช็ค
Expulso.
โอเคมาละ skill ผมจะเต้นกัน ดึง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 
Manticore move. Bludger.
ว้าว
What do you now
Fiendfire.
เอาไปข้างหน้าเลยครับ
you're in trouble?
ไประเบิด
Fantastic bomb.
มา combo เรา
Orb of water. Niffler.
โอเค
Expulso.
ไม่โดนแฮะ
I'll get you for this.
เอาเคลียร์ไปครับเอาเคลียร์ไปเขาเคลียร์กล่องระเบิดด้วยนะค่อนข้างที่จะเอาอันนี้เลยนะ
Cornish Pixie.
มังกรมาแล้ว ยินดีด้วยผมจะไม่ skill รีบ skill นะครับจังหวะนี้ กำลังจะ เคลียร์นะ
Just another exam.
Incendio. Ventus.
โอเค เอาออกครับออกเอาน้องเฮอร์ไมโอนี่ออกให้ไวๆโอเค
Oh, this isn't what the book said.
เคลียร์ได้แต่ว่าเลือดเขาเหลือแค่600นะครับคือน้อยมากเลยผมจะรอบอร์ดใหม่อีกรอบนะครับไม่ต้องรีบนะครับ ผมจะเอาตุ่นไปให้ไอ้นี่มันคูเซโอใส่นะครับ
Niffler.
เห็นไหม ไม่รีบครับไม่รีบ เอาเลยจ้า
Expulso.
ปุ้มคอมโบเรามาแล้วครับ
Cornish Pixie.
ไป
Fiendfire. Antipodium Ocelot.
ฮะ
If we work together. All right, everyone.
<coughs>
We're in this together now.
มาเลยครับ
Bombastic Bomb.
เขาน่าจะมีดูดนะ ตามนั้นครับผม
That's it for me. Good luck.
อ่ะ
All right, everyone.
จ้าจ้า
We're in this together now.
Incendio. Expulso.
ประเด็นหน่อยจ้า
Ventus.
อย่าเพิ่ง
Monster.
นะครับ
Cornish Pixie.
ก่อนเรา
That's not how you play Wizard's Chess.
แข็งอยู่นิด หน่อย ต่อครับ
Thunderstorm.
<laughs> มาครับ
Bombastic Bomb.
จบ
Incendio.
เป็นไงเด็กนี้ <laughs> ชิลไหมทุกคนชอบไหมครับ ชิลมากนี่ปั๊ม19 win แล้ว น่าจะไต่ได้ระดับหนึ่งเลยนะครับเด็กนี้ ขอแค่มี timing จังหวะให้ดีนะ อีกวีน่าก็20 win แล้วครับ มา ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะ โอ้ นึกว่าจะเจอไม้ดำสิ ไม้เรากระหล่ำกง <laughs> ไม้เราแบบ อันนี้ตัวนี้เป็นสายฟรีนะครับ ตัวน้องนะ ผมก็จะรอ คือเราเดินใช้เดินไปได้เลยนะครับ เพราะว่าเรามีปุ่ม
Regent Ridgeback. Expulso.
ออกมาครับ ผมจะรอเขาฟังนะ
Incendio.
เห็นไหมว่าเราพยายามที่จะวาง skill ไว้ตรงกลางนะครับ เวลาเราวางนะ
Antipodium Ocelot.
โอเคจ้า
What do you want?
จ้า
Now you're in trouble.
Cornish Pixie.
เอามาสังเวยเลยครับ
Fiendfire.
ต้องกลัว ครับ
I'll get you for this.
ระเบิดลง เนี่ยผมจะพยายามวางให้มันไกลๆกันนะครับ ไม่ได้วางติดกันนะ
All right, everyone. We're in this together now.
ฮะ
Also.
ประเด็นมัน
Sorry, mate. I'm done for.
เรียบร้อยครับ ไข่แตกแล้ว ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ
Ventus. Theototum Locomotor.
เยอะ11เลยนะ เยอะนะเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
Niffler.
จะให้มันมาอยู่ตรงกลางนะครับ
Bomb.
จะอยู่ไหม ไม่อยู่
Incendio.
ระเบิดกล่องทิ้งนะครับ พยายาม
Cornish Pixie.
<coughs> ให้น้องไปสั่งเวยต่อครับ นี่คิว คือผมถ้าผมเอาคิวมามันก็จะดีกว่านี้อีกนะ นิดหน่อย
Bombastic Bomb.
If we work together, we can't lose.
เขาใช้ รอนไปแล้วนะครับผม จังหวะนี้
All right, everyone.
ไป
We're in this together now.
ผมจะตัดเขาเรื่อยๆ
Expulso.
ปุ้ม โอ้ ไม่โดน ไม่เป็นไรครับ
That's it for me. Good luck.
Niffler.
ชิวครับ ชิวๆยืนเฉยๆแล้วก็ระเบิดไป
Incendio.
แค่นั้น มันก็ตีเรื่อยๆ กว่าจะตาย <laughs> เรียบร้อยครับจบ
Cornish Pixie.
เย้20 win ติดแล้ว เป็นไงมั่ง เด็กนี้ <laughs> basic ง่ายๆเลย20 win แล้วเรียบร้อยผมได้ของไปแล้วนะครับ <laughs> อันนี้20วนมาอีกรอบหนึ่ง ดีจัดชิวจัด <laughs> สำหรับสาย summon ที่แบบ ขี้เกียจ <laughs> ขนาดเจออัศวินเวลสูงเรายังไหวเลยเห็นไหม นะครับ ชึบ มาแล้วเต้น แล้วก็อันนี้ ผมจะเต้นก่อนนะเต้นแล้วก็วางข้างหน้าแล้วก็จะวางมังกรไว้ที่หลังนะครับวางงูดิ
Help is on the way.
มังกรสั้นไอ้เต้นไอ้ใจ เฮ้ย
Bombastic bomb. What do you?
เอาวางเลยครับ
Now you're in trouble.
อนุญาตวางเลยเนาะ
Fiend fire.
แล้วก็วางอันนี้ไว้ข้างหลังอย่างนี้เหมือนเดิม
Fantastic bomb.
I'll get you
ให้มันสังเวยไปครับให้สังเวยไป
I hope I was at least a little helpful. Cornish pixie.
โอ้ยโอ้โหโอ้โหเฮ้ยระเบิดไวจังเฮ้ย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 ระเบิดไวจัง เขาเต้นไอ้จ้าไอ้จ้าไอ้จ้า
Also.
ปุ้ม ตัดนะครับตัดเขาเห็นตัดเขาแล้วผมก็จะไปอยู่ข้างหลังเหมือนเดิม
Niffler.
พยายามตัดไอ้กล่องระเบิดเขานะครับ เพื่อนๆมันจะทำให้ศัตรูมันตีไม่แรงนะครับ เราตัดได้
Incendio.
เรียบร้อยครับ แล้วผมก็จะถอยมาไกลๆหน่อย โอเค รอครับรอ เขาจะปลุกเขาจะเรียกอะไรมาอีกไหม จะรอดูเชิงก่อน ไปเลยครับ
Fiend fire.
มาเลยจ้า ผมจะเปิดแล้วนะครับเปิดรอนไปเลย
All right, everyone. We're in this together now.
Cornish pixie.
มา มังกรเราจะได้ตัวใหญ่ๆงูเราจะได้ตัวใหญ่ๆเร็ว
You might as well give up now.
Expulso.
ๆตัดออก หยุดเต้นหยุดเต้นหยุด moonwalk หยุด moonwalk <laughs> เหมือนเดิมครับเอากล่องมาวางหลบ
Fantastic bomb.
มาแล้วเพิ่งจะมาเองนะมาช้ามาก โอ้แต่มาแบบมาเคลียร์งูเลยนะค่อนข้างที่จะดีนะครับ
Atmosphere tone.
เป่าออกครับผม
Ventus.
งูมันจะแพ้คาถาบาไดเดียวนะครับผมเวลาแพ้ ต้องระวังด้วยนะ
I'll be back.
Cornish.
ฮะ
You'll see.
เวลารับไปเลย นิดๆหน่อยๆ
Bombastic bomb.
Expulso.
โอ้โหเราไม่ทัน เอาออกครับ
Incendio.
โหระเบิดทิ้งเลย
Bombastic bomb. Looks like you watch this.
ทอก ไป
Ventus.
งูตีดอกร้อย ตายเลย ไม่เป็นไรครับเลือดเราเทรดรอนะ จะรอหน่อย เต้นอีกแล้ว moonwalk อีกแล้ว
Fiend fire. I'll do better next time.
มา
Pixie.
อืมอืม
Expulso.
อืมเขายิ่งมาอย่างนี้ยิ่งสั่งเวยให้เรานะนะ
Bombastic bomb.
<laughs> ฮะมาช่วยตีครับเขาไม่มี skill หมู่นะรู้สึกว่า เอาออกครับ
Incendio.
เออว้ายคอซิโอไอ้นี่ผม ค่อนข้างที่จะไม่ดีไม่สวยแล้วค่อนข้างที่จะไม่สวยแล้ว
Ventus.
เออเป่าออกไป มา
Fiendfire.
เออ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 เอาออกครับ
Expulso.
เออ มา
Bombastic bomb.
มา
Cornish Pixie.
เคลียร์ครับระเบิดยัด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  เรียบร้อยครับเกมนี้
Incendio.
เรียบร้อยเอ้ยเดี๋ยวหลบดีมากเลยนะคนนี้ <laughs> แล้วเต้นอีกแล้ว
Ventus.
อ่ะ อยู่ข้างใน นี่แน่ เรียบร้อย GG 20 win ติด21 win <laughs> บ้าไปแล้วเด็กนี้จบไวด้วย จะไปเฮอร์ไมโอนี่ แม่เฮอร์ไมโอนี่กับอันเนี้ย ไม่แน่นะครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าผมจะลงคลิปไหนก่อนนะ จ้าจ้า
Now, what do you want?
Fiendfire.
Now you're in trouble.
มาให้สั่งเวิร์นมา
Bombastic bomb!
โอเคผมจะระเบิดกล่องทิ้งก่อนนะครับกล่องมันแรง
Incendio.
I'll get you for this.
โอเคตามนั้นครับ
I'll get you for this.
Ventus.
อ๋อครับ ยิ่งมันแตกมาเยอะยิ่งดีนะครับดีเราจะดูดเลือดเรื่อยๆ
Cornish Pixie.
กล่องระเบิดมาแล้ว
Bombastic bomb.
นะครับ อันนี้ผมยืนออกมารับด้วยนะครับมันเลยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ระเบิดทิ้งครับ
Expulso.
หายแล้ว รอครับ
Manticore Moon.
กดดันไปเรื่อยแหละ ผมจะวางตุ่นข้างล่างนะแล้วผมก็เดินข้างบนนะ
Niffler.
If we work together, we can't lose. All right, everyone.
มา
We're in this together now.
ร่วมมาเลยครับ เราค่อนข้างได้เปรียบผมกดดันเร็วๆเลยนะอันนี้
Let's make this short and sweet.
แล้วไงดูตัวนั้น
I'll do better next time.
ระเบิดเคลียร์ครับอันนี้เอาไว้เคลียร์หุ่นเฉยๆนะเห็นไหมเคลียร์ง่ายมากเร็วมาก แมงป่อง ระเบิด
Bombastic bomb.
<laughs> แมงป่องวางระเบิด ระเบิดไม่ใช่ใช้จากงูนะครับใช้พวกแมงป่องก็ระเบิดได้เหมือนกันเห็นไหม1 นาที 25 วิจบไปมาครับ เด็กนี้ โอ้โห22 win ติดแต่ว่า ตึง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  ไม่รีบครับ โอเค ขอเริ่มที่นี่ก่อนละกัน ระเบิดมา
Bombastic bomb.
งูไฟบอกมาสักที ระเบิดจัดรัวๆครับระเบิดจัดรัวๆ มาแล้วรอครับรอ ว้าย มาอย่างนี้เลยเหรอพี่ใจ ขอระเบิดหน่อยจ้า
Incendio.
What are you? Now you're in trouble.
ผมจะเดินเลยนะ มาครับ
Fiendfire.
มากดดันข้างหน้าเลยครับผม เขาเพิ่งใส่ไอ้นี่ไปนะ
Cornish Pixie.
ผมก็ไม่กลัวเลย มาเลยครับเอาเลยครับอยู่มาเลย ผมจะถอยหน่อยนะ
Bombastic bomb.
โอ้คุณโจมไอ้มังกรผมอีกแล้วเวนเอ้ย
Expulso.
ไม่เป็นไร ต้องมาทำบอร์ดใหม่แต่ว่าเลือดเราเทรดดีอยู่ครับ
Niffler.
เขาพลาดวางผิดหรือเปล่าเนี่ย เหลือ8 9แล้ว9เราเดินน้อยมาก อันนี้ ผมจะรอหน่อยนะครับรอบนี้ ยอมครับยอมโดนไปครับ เลือดเราเทรดค่อนข้างที่จะดีกว่านะ คือผมไม่เอาสโมกหลบมานะครับ โอเคเต้นครับ
Manticore move.
เต้นแล้วก็จะยัดไอ้นี่แล้วก็จะยัดต่อนะครับยัดงูต่อมาเลยครับ
Cornish Pixie Fiendfire.
If we work together, we can't. All right, everyone.
สวัสดีครับผมลอส
We're in this together now.
Bombastic bomb.
ให้ดูดทิ้งไปเลยครับให้เขาดูดทิ้งไปเลยนะถ้ามีไอ วี่
All right, everyone. We're in this together now.
ไม่มีโอเค
Expulso.
ดอกกระเด็นไปดิ อย่าพึ่งอย่าพึ่งแก้ได้ครับ
Sorry, mate. I'm done for.
ปั๊บ
That's it for me. Good luck.
ไม่กระโดดชนผมนะ
Cornish Pixies.
มาเลยมาเลยจ้า
Manticore move.
โอ้ยผู้เสียความตายมาไปถูตัวนู้นแล้ว
Expulso.
ปั๊บ ไปครับระเบิด
Incendio.
โอ้ยหลบทันวะเฮ้ย
Cornish Pixie.
เอาไป พิกซีพิกซีจัดการลูกพิกซีพิกซี เอาไป
Ventus.
อยู่ข้างหลังนั่นแหละ <laughs> เดินน่าจะหมดแล้วครับ <laughs> เดินติดกล้อง <laughs> จ้า
Manticore move.
ยืนนิ่งๆก่อน
Expulso.
ปุ้ม เอาลูกไฟไป
Incendio.
เรียบร้อย เป็นไงมั่งเด็กนี้ ที่3วินติด <laughs> นี่ครับผมวินรัวๆเลย ปุ๊บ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 โอ้โหโอ้โหวิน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  ต้องอย่างนี้เนี่ยโอ้โห